เบิ่งหนอนเพิ่นครับโอ้เป็นเจ้าขวแซ่บเลยพี่น้องเลย เบิ่งหนอนมีแต่ตัวงามไปใช้เบ็ดครับ สำหรับผม ครับก็ขอสวัสดีอีกครั้งหนึ่งนะครับ วันนี้ได้มีโอกาสมาเยี่ยมเกษตรกรคุณพ่อสมบูรณ์เกี้ยงแสนเมืองนะครับ บนบ้านพื้นเพเดิมก็มาโบพยัคฆ์ลานแแต่ตอนนี้อยู่ บ้านโคกสว่าง อำเภอ แคนดงนะครับ อันนี้เป็นฟาร์ม หนูปุกแม่พี่น้องหนูบักใหญ่ไหมครับฟาร์มหมู เราเห็ดฟาร์มหมูกับเลี้ยงหนอนครับ เดี๋ยวดิพามาเบิ่งวิธีการเลี้ยงเบิ่ง หนอนเด้อเบิ่งกับหมูเด้อครับอันนี้ผมอยู่ บ้านสว่างบ้านโคกสว่างบ้านพี่บ้านน้องนะครับกับบ้านบักโบ ร้านสเกียเบิ่งหนอนเพิ่นครับโอ้เป็นเจ้าขวแซ่บเลยพี่น้องเลย เบิ่งหนอนมีแต่ตัวงามไปใช้เบ็ดครับ สำหรับผมไปใช้เบ็ดว่าเขาเพิ่นเลี้ยงเอาไปให้พวกไก่ตี ครับไก่ตีพวก นกเอี้ยงผู้ใดมักเลี้ยงนกเลี้ยงหยังนี่ก็ได้ครับ เนี่ยนอนพวกนี้แต่อาหารที่เพิ่นกินเป็นหยังเนี่ยก็คุณพ่อกินหยังเนี่ยก็อาหารน่ะ
กินนี่เป็น
อาหารเพิ่นเลี้ยง
บักม่วงครับ
เป็นบักม่วงครับเป็น
ม่วง ม่วงเน่า
หนอนสะอาดครับบ่แม่นหนอนแบบไปเจาะหมาตายเลย
ม่วงที่เป็นบักม่วง
เป็นเศ
เน่ากับเศษอาหาร
ษอาหารบักม่วงบักมี่ได้หมด นี่ครับ ที่นี่เปิดไฟเบิ้งคุณพ่อเปิดไฟเบิ้งเปิดไฟเบิ้งหนูแน่นี่เด้อล่ะ หนูพุก ดูใส่พ่อพันธุ์แม่พันธุ์ขยายพันธุ์ยังไงนี่ มันก็เสื่องกันนี่ดิ
เดี๋ยวครับ เอาหนอนใส่นะครับ
นี่นอนนี่ผมเถือไว้ทดสอบเลี้ยงนะครับ เอาไปให้ไก่ตีเอาไปให้นกเอี้ยงโมงนะครับนี่ครับนกเขาชวาครับสำหรับผู้ที่เลี้ยงนกนะครับ ติดต่อได้นะครับที่บ้านโคกสว่าง สว่างหัวฝายเขานี่แหละครับ
ตัวนี้เดี๋ยวเอาไปนะ
ผม
อันนี้เดี๋ยวค่อย
สว่างหัวฝายขี้เหล็กดอนม้นนี่แหละ บ้านประมาณ ที่นี่น้ำมันไปมันจะออกแมงกะบี้ยังไงนี่
มันก็จะเป็นแบบเขาลงบินเลย
ผมเอาไปเขาหลวงพุ่นไว้
แม่นครับมันเป็นหนอนแล้วมัน
มันเป็นวันแล้ว
ตักแก่แล้ว
นี่มาเบิ้งพ่อพันธุ์หนูครับ นี่ครับพ่อพันธุ์ หนูพุกใหญ่ครับนี่ อุ้ยบ่แม่น2 โลมันดีนี่ต้นนี้ โลกว่าครับตัวนี้
วางมือได้ ออกข้างหลัง
มันสิล่นนี่มันสิหนีเดี๋ยวนี้
บนนี้
อันนี้คือพ่อพันธุ์มัน
เนี่ย
อ๋อไม่ได้ถามกินมัน นี่ครับ
อืม
อันนี้ตัวเป็นโลแล้วครับพ่อพันธุ์ครับ ไปแล้ว ไปแล้ว ครับ อันนี้เป็นหนอนที่คัดแล้วครับ
ตอนนี้ เริ่มเป็น
หนอนเลี้ยงจักเดือนยังค่อยว่าสิใหญ่นี่ เดือน
ธรรมดามัน
อายุของมันจักเดือน
ประมาณ28มื้อ
มี18มื้อก็สิใหญ่ปานนี้ใหญ่ส่ำนี้มันน่ะ
มันจะเป็นฟักมันจะเข้าดำนะฟักดำ
ผมมันสิเข้า
ฟักนี่มันจะเป็นตัวนี้แล้วมันก็จะเป็นดักแด้เป็นดักแด้แล้วเราก็จะเอาไปเข้าโรงบิน
เป็นได้แล้วเป็นแมงกะเบี้ย
เข้าโรงบินแล้ว มันเป็นแมง
บัดนี้สิเอาหยังไข่บัดนี้สิเอาหยังไปไข่ให้เขาไข่บัด
มันก็มี
ไปเบิ่งโรงบินเบิ่งมา เอาหนูไว้แน่นี่มันนี่ลักหนีแล้วนี่ อันนั้นในอันนี้คือโรงบินคือโรงเพาะพักแมงกะเบี้ยบ่นี่ โอ้มันนี่เป็นแมงกะเบี้ย นี่ครับมันนี่เป็นแมงกะเบี้ย อ๋อเขาไข่ใส่บัดนี้เขาไข่ใส่บัดนี้ ไข่อยู่ใส่บัดนี้
นี่กำลังเอาลงกำลังเอาเข้าโรงบินมัน รู้ว่าสิมีถาดอาหารมาว่างไว้นี่ ถาดอาหารเฮามาว่างไว้นี่
เขาก็สิมาไข่
บัดนี้เฮาเอาไม้มื้อนี้คือว่าเอาแบบพวก ไม้ มันสิไข่แบบนี้เวลามันไข่มันสิมาไข่เข้ากับ
โอ้เขา
ซอก
ในซ่อง
เข้าในซอกเฮาไปวางไว้เป็น
ไม้ที่วาง ทับกันไว้
วางไว้ในถาดอาหาร
เมื่อนี้มันไข่แล้วเฮ็ดจังไดต่อบัดนี้
ไข่แล้วบัดนี้พอแต่มันเบาะประมาณ3มื้อ มันไข่แล้วบัดนี้หนอนน้อยมันสิเบาะลงแล้วมันสิไต่ลงถาดอาหาร ถาดอาหารเราก็เก็บออกมา
จบอันนั้นจบไปเลี้ยงได้เลยไปเลี้ยงต่อไปเอา
แม่นบัดนี้พอตะไคร่มันฟักเราก็ อนุบาลไว้แบบนี้
อ๋อเสร็จ
แล้วตอนนี้กำลังเอาเข้าโรงบินมันก็เริ่มบินออกมาแน่แล้วมันเริ่ม ตัวนั้นมันเป็น
บินนี่บ่ทันได้ไข่มันเนาะ
พอ บินแล้วมันสิมื้อนี้มันอากาศมันหนาวอากาศมันเย็น เฮาเอามาเข้ามาเฮาเอาเข้ามานี่
ศรีนครินทร์สมุทรปราการโอ้ย
เข้ามานี่ เวลานั้นเฮาก็เอา พอมันเป็นดักแด้ ได้ดักแด้แล้วเฮาก็เอามาเข้าไว้ในนี่ สิมีถาดให้มันมุมมืดจักหน่อย วันนี้เวลาพอมันฟักตัวออกมาก็สิบินออกมาข้างนอก
ดักแด้นี่คือเก็บมาไว้เลยว่าเนาะ
แม่นคือแบบเฮาคัดตัวนั้นแล้ววันนี้มันสิเป็นดักแด้เฮาก็จั่งค่อยเอา
โอ้ เอามาไว้ในถาดอาหารนี่ว่าเนาะ
แม่น มา
โอ้
บ่แม่นอันนี้บ่แม่นถาดอาหารนี่เป็นถาดตัวฟักมัน
ถาดฟัก อันนี้คือว่ามีแต่ดักแด้
แม่นมันเป็นเริ่มเป็นตัวดำเป็นดักแด้แล้ว
โอ้
ว่าอันนี้เจ้าใหม่ใช่ไหมไม่ใช่ที่ซอย17แล้วใช่ไหมที่ทำงานที่ใหม่ใช่ไหม
โอ้โห อันนี้ผงมาใส่กันเนี่ยเอาเศษมาใส่
อันนี้เป็นผงเศษใส่นี่มันสิเป็น ตัวนี้มันเป็นดักแด้เริ่มดำ
เริ่มเฮาคัดออกมาว่าหน่อยนี่คัด
คัดออกมา
โอ้
คัดออกมาจากตัวนั้นแหละ
โอ้
เดี๋ยวมันก็สิบินพอจะบินแล้วมันก็สิผสมพันธุ์กันกับแม่ตัวผู้ตัวแม่ผสมพันธุ์กัน
อืม
พอจะผสมพันธุ์แล้วมันก็
อืม
2 มื้อ ตัวผู้สละชีพ
อืมมันก็สิตายมันเองมันตายมันเองบ่
ผสม ตัวผู้มันก็ตายเพราะแต่มันผสมพันธุ์แล้วมันก็ตายภายใน 2-3 มื้อมันก็ตาย
อ๋อ
บ่เป็นอันตราย
อ๋อครับเป็นเกร็ดความรู้เล็กน้อยครับสำหรับผู้ที่อยากได้หนอนไปเลี้ยงรึ เอาไปให้นกนะครับอยู่บ้านโคกสว่างเด้อ
ตอนนี้ทางเบทาโกกับมหาลัยขอนแก่นพวก อุตสาหกรรม ของ อาจารย์อยู่ม.ขอนแก่นเพิ่นกำลังวิจัยอยู่
อืม
ไปอบรมมา นี่เพิ่นก็เลยให้มาทดลองบ่ทันที่แรกบ่รู้ว่าสิเลี้ยงได้นะย้านมันบ่ได้
อันนี้ก็ถือว่าเลี้ยงได้ประสบความสำเร็จอยู่ไป
ระดับหนึ่งน้อยๆ
ระดับหนึ่งแล้ว
ถ้าเขาเป็นอยากเฮ็ดเป็นอุตสาหกรรม
อืม แล้วการตลาดเป็นจั่งใดบัดนี้การตลาด
ตลาดช่วงนี้เขากำลังศึกษา
อืม
นักวิชาการของเบทาโกเพิ่นกำลังศึกษาเกี่ยวกับ
เอาไปเป็นอาหารนกอาหารนี่ล่ะติ
งานผสมอาหารไหม
อ๋อ
เพราะตัวนี้พอมันเป็นหนอนเราควรจะไปอบแห้งตากสกัด
อืม
เพราะว่า
เป็นสกัดออกมาเป็นแคปซูล
หนอนตัวนี้มันสิเป็น โปรตีนมีโปรตีนประมาณเกือบ
อืม
40% น่ะ
อืม
ตอนนี้เขากำลังวิจัยเพื่อที่เอามาใส่เป็นส่วนผสมของอาหารสัตว์
อืม
อาหารเม็ดของอาหารส่วนผสมส่วนหนึ่งของ
ส่วนผสมของเม็ดอาหาร
แม่นเพราะว่าตอนนี้ปลาป่นมันแพง
สัตว์ อ๋อ
เขาวิจัยออกมาแล้วว่ามันมีโปรตีนสูงจากหนอนตัวนี้
อืม
แต่ว่าหนอน มันต้องได้คุณภาพเลี้ยงแบบว่าต้อง ตัวหนอนต้องสมบูรณ์ แต่ของเราก็เลี้ยงเพราะเป็น ลดรายจ่าย
อืม
ลดรายจ่ายเพื่อสิเป็นอาหารนกอาหารไก่
อาหารไก่ตี
ให้ไก่เป็ดให้ไก่นี่แล้วเลี้ยง
อ่าได้ครับ
ลดค่าใช้จ่ายลงมา
อันนี้เป็น
อย่างผู้ที่เลี้ยงนก เลี้ยงหนูเลี้ยง แมลงต่างๆ ไปแล้วอ้วนมันไปแล้ว
มันลงบ่อนั่นบ่
บ่มันอยู่หันเดียวมันก็ลง มา
นี่ครับหนูตัวละโลครับพ่อพันธุ์ นี่มีลูกน้อยนำตัวนี้แม่นบ่เนี่ย
แม่น
โอ้โห อันนี้ปุ๋ยขี้งัวบ่
ปุ๋ยขี้มันนี่แหละ
โอ้ปุ๋ยขี้มันเอง
ปุ๋ยขี้มัน
มันย่างไปย่างมาก็มุนเอง
แม่นมันก็เป็นขี้เป็นผง
ที่แรกก็เอาเฟืองมาใส่
ถ้านั้นเดี๋ยวก็ เศษอาหารมันขี้มันก็ อยู่ใน เป็นปุ๋ย
ใส่ปลายางเลย
แม่นเห็นบ่ครับใส่หญ้างามบ่เอาไปใส่หญ้าเนาะ
โอเค อืม
นั่นน่ะเอาไปใส่หญ้าปลูกไว้งามคัก อยู่ทางพี่ก็มีตอนนี้ ใกล้สิได้คัดหนูออกแล้ว
พ่อพันธุ์แม่พันธุ์ขายคู่จักบาท
พ่อพันธุ์แม่พันธุ์จะ ช่วงที่เอามาจาก กรุงเทพ สายไหมของหนูพุกสายไหม เพิ่นเอามาชุดสามตัวครับสามตัว900
สามตัว900
ครับแม่พันธุ์สองพ่อพันธุ์หนึ่ง
แม่พันธุ์สองพ่อพันธุ์หนึ่ง
แต่ว่ายโสรับเพิ่นมา
อันนี้เขาเอามาสามตัวแล้วมาขยายเองมันเนี่ยจักบ่อเนี่ย
แม่นตอนนั้นเอามา
62มัน12 13 14 15 6 7 8 9 20 28 29บ่อครับ
ตอนนี้มี 28 บ่ 29 บ่
ขยายพันธุ์แล้วมันหลังจากสามตัวนั่นมันเถอะ
บ่มาช่วงแรกเอามาอยู่หาบ่อ ลงหาบ่อ ลงหาบ่อ มีของยโสกับ สายไหม
ของยโสกับสายไหม เอาครับสำหรับคลิปนี้ก็ขอจบเพียงเท่านี้นะก่อนนะเด้อคันสนใจก็ เกี่ยวกับเลี้ยงหนอนเลี้ยงหนูนะครับอยู่บ้านโคกสว่างหัวฝายนะครับอำเภอแคนดงนะครับ จังหวัดบุรีรัมย์นะครับมาติดต่อคุณพ่อสมบูรณ์เกียงแสนเมืองได้เลยนะครับมาเบิ่งก็ได้ครับมาเบิ่ง
เอาไป
ก้อนก็ได้ครับมาศึกษาก็ได้ครับ
มาเอาไปครับเอาไปเพื่อลดต้นทุนในการ
มาศึกษามาเบิ่งวิธีการ
เลี้ยงเป็ดเลี้ยงไก่ได้ครับ
เลี้ยง ครับ
มันเราบ่ได้มาเฝ้ามันดอก เราก็เอาแต่อาหารเอาตั้งแต่เศษอาหารให้มันเนาะ